เขินแทน บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โพสต์ส่งกำลังใจ เล็กชนาธิปแฟนลูกยางแห่จิ้น บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยโพสต์หวานส่งกำลังใจ เล็กชนาธิปฮีโร่โอลิมปิกเพื่อนนัก volleyball แซวยับวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีนักกีฬา volleyball หญิงทีมชาติไทยโพสต์อินสตาแกรมให้กำลังใจ เล็กชนาธิปซ้อนขำอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยดีกรีเหรียญทองแดงโอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่ผันตัวมาเป็นนักกีฬาเคิร์ลลิงทีมชาติไทยลงแข่งขันกีฬาเอเชียนวินเทอร์เกมครั้งที่ เก้า ฮาบิน สองพันยี่สิบห้า เมืองฮาบินสาธารณรัฐประชาชนจีน ในโพสต์ระบุว่าจากวันแรกที่เริ่มเล่นจนวันนี้จะไปแข่งในระดับนานาชาติแล้วตื่นเต้นแทนเลย ห้า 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 เป็นการเริ่มต้นในอีกเส้นทางนักกีฬาของพี่เล็กก็ขอให้พี่เล็กประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะขอให้เล่นกีฬาแบบ happy ไม่ปวดหลังไม่เจ็บขาทางนี้จะคอยเป็นกำลังใจให้ตัวใหญ่ๆเลยพร้อม support ทุกความตั้งใจของพี่เล็กและอยากให้คนอื่นๆได้เห็นความเก่งของพี่เล็กด้วยถึงจะเป็นสิ่งท้าทายที่ใหม่มากๆแต่หนูเชื่อว่ายังไงพี่ก็ทำมันได้ออกมาอย่างดีแน่นอนจุ๊บ good luck on your new journey ซึ่งเล็กชนาธิปได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักที่สุดในโลกเลยว่าแต่คลิปตอนที่เล่นเก่งๆลงด้วยเซ่ขณะที่เพื่อนนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยต่างเข้ามาแซวอาทิปิยนุชแป้นน้อยคอมเมนต์ว่าเหมือนประโยคบอกรักเลยอ่ะอีอีโมเมธนัชชาสุขสดคอมเมนต์ว่าหวานเจี๊ยบเลยสำหรับชัชชุอรโมกศรีปัจจุบันเล่น volleyball ลีกอาชีพ วี ลีกญี่ปุ่นให้กับวิกโตรนะฮิเมจิ